สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้วันที่
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้มากับคุณบัวอ่อนยุพาสังขมานหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับมูลนิธิสืบนาคะเสถียร วันนี้เรามาคุยเรื่องยุทธศาสตร์สำคัญของมูลนิธิคือยุทธศาสตร์ที่สามของเราที่ จะทำงานเรื่องอะไรนะการสูญพันธุ์
การสูญพันธุ์ครั้งที่หก
ครั้งใหญ่ครั้งที่หก Six Extinction นะครับ ก็คือเป็นสูญพันธุ์กันทั้งโลกอะจากภาวะที่มนุษย์ทำใช่ไหมครับเราก็มีส่วนช่วยอะไรได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วย
ค่ะ
บัวไปช่วยพญาแร้งมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้ทางมูลนิธิค่ะช่วยในเรื่องของโครงการพญาแร้งคืนถิ่นนะคะทางมูลนิธิก็ได้รับงานมาสามส่วนสำหรับโครงการพญาแร้ง
เราทำกับใครมั่งนะ
เราทำกับตอนนี้โครงการพญาแร้งคืนถิ่นนะคะเป็นความร่วมมือของสี่องค์กรด้วยกันนะคะมีหนึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะสองมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสามสถาน
เออ ครับ อืม
องค์การสวนสัตว์ค่ะแล้วก็สี่มูลนิธิสืบนาคะเสถียรค่ะ
แต่ละองค์กรเขายุ่งอะไรกันเกี่ยวข้องกันยังไงอืม
แต่ละองค์กรเขาก็จะมี หน้าที่รับผิดชอบที่ต่างกันแตกต่างกันอย่าง
อืมอย่างกรมอุทยาน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็จะดูในเรื่องของ สถานที่ในการที่จะรองรับพญาแร้งแล้วก็มีหนึ่งตัวค่ะพญาแร้งมิ่งนะคะก็เป็น พญาแร้งที่
พญาแร้งมิ่งมิ่งนี่คือชื่อแร้ง
ชื่อแร้งค่ะเป็นชื่อแร้งตัวเมียเป็นพญาแร้งที่อยู่ในความดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ
เออ อืมนางมิ่ง ฟังแล้วน่ากลัวแร้งนางมิ่ง
ค่ะส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะดูในเรื่องของงานวิจัยทางวิชาการนะคะแล้วก็จะมี
คณะอะไรนะคณะสัต
คณะสัตวแพทย์มหาวิทยา
สัตวแพทย์ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะแล้วก็คณะวรรณศาสตร์ด้วยค่ะ
อืม
ส่วนที่สามองค์การสวนสัตว์ก็จะเป็น หน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของ ทั้งตัวของพญาแร้งป๊อกที่มาเป็นพ่อพันธุ์ในพื้นที่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลข้อมูลทางวิชาการมีสัตวแพทย์ประจำโครงการในการตรวจแล้วก็จะมีสนับสนุนต่างๆในการทำกรงหรือทำระบบต่างๆเพื่อรองรับพญาแร้งในพื้นที่ค่ะส่วนมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเนี่ย
อืม
ก็จะรับหน้าที่ในส่วนที่สามในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดตั้งกองทุนโครงการพญาแร้งคืนถิ่นขึ้นมาค่ะ
อือฮึ อืมเดี๋ยวบริจาคได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวบริจาคได้ค่ะเดี๋ยวจะมีเลขบัญชีไว้ให้ค่ะ
เออ แล้วเกี่ยวอะไรกับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าวันวาเลนไทน์เมื่อสามสิบปีที่แล้วอะค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะเป็นวันที่เรียกได้ว่าเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่พญาแร้งตายเกือบยกฝูงอะค่ะ
ครับ สามสามห้า
เนื่องจาก สามสิบห้าก็สามสิบปี
สามสิบปีพอดี
ใช่ค่ะสามสิบปีพอดี มีการคาดการณ์กันว่า
ยกฝูงคือทั้งห้วยขาแข้งมีฝูงเดียว
ใช่ค่ะ
เมื่อสามสิบปีก็เหลือฝูงเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตายยกฝูง
เกือบยกฝูงในวันนั้นค่ะ
อืมก็อย่างนี้ทางวิชาการเขาเรียกว่าสูญพันธุ์จาก
สูญพันธุ์จากธรรมชาติค่ะ
ถิ่นที่อยู่สูญพันธุ์จากห้วยขาแข้ง
ใช่ค่ะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาตินะคะ
อ่า จากประเทศไทยด้วยไหม
ใช่ค่ะถือว่าสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในประเทศไทยค่ะ
เออแต่ยังมีในกัมพูชาอีกนิดหน่อยไม่เยอะ
ยังมียังมี ก็สัดส่วนไม่ได้ไม่ได้เยอะมากค่ะ
ในเอเชียก็แทบไม่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ยังมีอยู่บ้างแต่ก็จำนวนไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคามเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ
อืมคือตัวแร้งก็ไม่มีไม่มีซากสัตว์จะกินด้วยใช่ไหมเพราะสัตว์ป่าอื่นมันหมดแล้วยังโดน ยาเบื่อที่เขามาล่าเสือ
อ่าภัยคุกคามของแร้งจริงๆก็อย่างที่พี่ศศินว่าไว้ก็คือว่า ด้วยความที่การสาธารณสุขมันดีขึ้นนะคะ
อืม
การที่ซากสัตว์ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดจากเมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วสองคือ
เออเมื่อโรคระบาดใหญ่ครั้งที่แล้วเขาบอกมีแร้งวัดสะเกษเนี้ยคนก็เป็นอาหารของแร้ง
ใช่ ใช่ ใช่ส่วนหนึ่งก็ซากใช่
เดี๋ยวนี้ โควิดนี่แร้งไม่ได้แอมศพคนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็อ่า
ศพวัวศพควายไม่มีตายแล้ว
ใช
ศพห่มาก็ไม่มีอืม
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของสารเคมีต่างๆในไร่นาหรือว่าตัวตัวยาบางชนิดที่ใช้ในการปศุสัตว์เองค่ะก็มีผลต่อแร้งเหมือนกัน
งั้นอาหารของแร้งจริงๆก็คืออยู่ในป่าเท่านั้น
อยู่ในซากสัตว์ใช่ค่ะ
ใช่ก็คือซากสัตว์ที่ตายในป่า
ใช่ค่ะ
แร้งถึงจะมีโอกาสกิน
ใช่
แร้งกินสัตว์ตัวเป็นๆไหมครับมันจับหนูจับกบจับเขียด
ไม่ค่ะแร้งจะกินสัตว์ที่ตายแล้วค่ะ
อืมก็เป็นตัวเทศบาล
เป็น
สมมุติพอเสือ
ค่ะ
เสือกินกินวัวแดงไปแล้วเนี่ยแร้งมาต่อ
ใช่ค่ะ
แซงเสือได้ไหม
อ่าไม่ได้ค่ะคือเสือเนี่ยเป็นตัวเหมือนตัวทำให้เกิดซากค่ะแล้วแร้งเป็นผู้กำจัดซากก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้ซากเขาเรียกว่าสลายตัวได้เร็วยิ่งขึ้นไม่ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอะค่ะ
อืม อืม อ๋องั้นถ้าเกิดไม่มีแร้ง เชื้อโรคก็เต็มป่าอาจจะอย่างนั้นเพิ่มในป่าเยอะ
ใช่ใช่ค่ะอาจจะไปสู่สัตว์อื่นๆในระบบนิเวศได้ถือว่าการที่ขาดแร้งไปในพื้นที่ก็คือขาดผู้เล่นตัวสำคัญไปเลยคือผู้กำจัดซากค่ะ
งั้นถ้าขาดเสือก็พวกกระทิงวัวแดงก็ตายน้อยลง ก็แร้งก็ไม่มีอะไรจะกินอีก เพราะไม่มีตัวฆ่าแบบที่เป็นซากแบบนี้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแร้งก็อ่อนแอนะหมายถึงว่าตัวประชากรมันข้างนอกก็ไม่มีซากให้กิน
ค่ะ
ข้างในแค่ไม่มีสัตว์กีบไม่มีผู้ล่าก็เกี่ยวข้องกันไปหมด
ใช่เกี่ยวข้องทุกทุกอย่างในระบบนิเวศเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมดค่ะ
เอ้ยตัวที่กินซากเป็นตัวสุดท้ายกับสูญพันธุ์ก่อนตัวอื่นเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออนี่เป็นความรู้ ยังไม่ต้องคุยนะว่าเราจะเก็บแร้งไว้จะมีประโยชน์อะไรเพียงแต่มันหายไปนี่หน้าที่ของมนุษยชาติก็คือ ทางมนุษยธรรมก็ควรจะช่วย ช่วยเขา
คือถ้าเปรียบง่ายๆการที่แร้งหายไปในระบบนิเวศคล้ายๆกับมนุษย์เราอะค่ะที่อยู่ดีๆอะวันหนึ่งถ้า
อ่า
คุณมีขยะอยู่ทุกวันอยู่แล้วถ้าสักเดือนหนึ่งไม่มีพนักงานเก็บขยะมา
อืม
คอยเอาขยะที่คุณก่อไปทิ้ง
อืม
แน่นอนว่ามันต้องเกิดการกระจายของเชื้อโรคค่ะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคในระบบนิเวศก็เช่นเดียวกันค่ะแร้งคือตัวกำจัดซากตัวที่ตัดวงจรเชื้อโรคในระบบนิเวศ
อืม
ขาดผู้เล่นตัวนี้ไปก็ถือว่าทำให้ระบบนิเวศไม่สมดุลค่ะ
คราวนี้ไอ้ตัว สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งเป็นผู้รับผิดชอบกรงเลี้ยงมาตั้งเป็นปีแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดได้ไหมครับว่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งกับกรงแร้งที่เราติดตามมาเป็นปีโดยย่อเป็นยังไงบ้างครับจนมาถึงได้ปล่อยเนี่ย
อ่าเรื่องเรื่องกรงของพญาแร้งค่ะคือสสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งก็จะเป็นเหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ที่จะดู
อืม
แล้วก็มีองค์การสวนสัตว์มามาช่วยกันดูในพื้นที่รวมถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
เออ เขาไปเอาแร้งมาจากไหน เพราะมันสูญพันธุ์ไปแล้ว
อ่า อันนี้ในเบื้องต้นทราบมาว่าส่วนหนึ่งเป็นแร้งที่เกิดจากการพลัดหลงมาแล้วตกแล้วก็มีการมาช่วยแล้วก็ฟื้นฟูให้อยู่ในกรงเลี้ยงให้เขาสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืม อืม ส่วนหนึ่งก็มาจากสวนสัตว์ด้วยใช่ไหมครับเออคราวนี้มันก็เหลือกี่ตัวครับในประเทศไทยที่ที่อยู่ใน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ในประเทศไทยเหลืออยู่ทั้งหมดห้าตัวค่ะ
ห้าตัวเท่านั้นคราวนี้ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะผสมพันธุ์กัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วบัวไปทำอะไรมาที่ผ่านมาวันที่วันวันผสมพันธุ์นะสิบสี่กุมภาหรือวันอะไรมีความสำคัญยังไงครับ
ก็วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วค่ะว่า
ที่ผ่านมาอ่า
สามสิบ ปีที่แล้วคือวันที่เรียกได้ว่าพญาแร้งตายยกฝูงอะค่ะ
อ่าอ่า
พวกเราทีมงานโครงการพญาแร้งคืนถิ่นนะคะก็เลยตั้งวันนี้เป็นหมุดหมายว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ สามปีที่แล้วมันสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติค่ะวันที่
สามสิบปีที่แล้วอ่า
สิบสี่ ปี หกห้า เราก็เลยจะนำกลับมันคืนมาในธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งอะค่ะโดยการนำพญาแร้งจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งพญาแร้งเพศเมียชื่อมิ่งอะค่ะแล้วก็พญาแร้งชื่อป๊อกจากสวนสัตว์โคราชอะค่ะ
อืม อืมพี่ป๊อกกับน้องมิ่งอืม
มา ใช่ค่ะ ก่อนที่จะถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เราพาพญาแร้งป๊อกมาจากสวนสัตว์โคราชอะค่ะ
อืม
มาล่วงหน้าหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเพื่อที่จะให้มีการเทียบคู่ก็คือให้พญาแร้งทั้งสองตัวเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างความคุ้นเคยกันนะคะให้
เท่าเท่าที่ทราบมาเจมิ่งนี่เขาเขาไม่เคยมีคู่มาทีแล้วแล้วเขาไม่ผสมพันธุ์
เคยมี เคยมีคู่ค่ะ
เออแล้วเขาตายไปแล้วใช่ไหมคู่เดิมที่ไม่ผสมพันธุ์คราวนี้เจ้าป๊อกนี่น่าจะดูดีกว่าไหมที่ไปดู
ใช่ค่ะ คู่เดิมใช่ค่ะคู่เดิม อ่าจากการตรวจสุขภาพค่ะป๊อกคือสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะผสมพันธุ์ค่ะ
ดูแล้วมันเออแล้วแล้วเจมิ่งเขาสนใจบ้างไหมฮะมีความสนใจ
อ่าจากจากที่มีการเทียบคู่ค่ะก็คือด้วยความที่พญาแร้งตัวเมียจะเป็นใหญ่อะค่ะ
อ่า เออ
อ่าพอมีการเทียบคู่กันเขาเกิดความคุ้นเคยกันแล้วก็ไม่ไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวอะค่ะไม่ได้แสดงพฤติกรรมที่หวงอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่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 ได้แสดงพฤติกรรมที่เหมือนไม่ชอบใจกันแสดงว่าทั้งสองทั้งสองตัวนี้รับกันได้
มันมองกันสักกี่วันไม่บัวเขาถึงจะน่าจะผสมพันธุ์คราวที่แล้วเป็นปีก็ไม่ไม่มีอะไรกัน
ช่วงนี้อยู่ในยังอยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเขาอยู่ค่ะแต่ว่าเราเราเราคิดว่าปัจจัยแวดล้อมหลังจากที่มันไปอยู่ในกรงใหญ่แล้วมันอาจจะ
เออ คือจากกรงเล็กเราขยายไปกรงใหญ่เพื่อเผื่อเขาจะผสมพันธุ์ในสภาพที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น
ใช่จากกรงแล้วขยายไปกรงใหญ่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่าหลังจากที่เราเทียบคู่กันแล้วอะค่ะก็วันก่อนที่จะย้ายขึ้นไปอะค่ะมีการเปิดกรง
อืม อืมอืมอืม
เปิดกรงแล้วเขาก็สามารถที่จะมากินอาหารในถาดเดียวกัน
ไอ้ยะ
ก็แสดงว่าโอเคเขายอมรับกันแล้วเขาไม่ได้
อ่าเป็นดินเนอร์หรือ breakfast
อ่าน่าจะเป็นเบรคฟาสต์ค่ะคือไม่ได้ไม่ได้มีการแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวอะไรก็แสดงว่ายอมรับกันแล้วก็
เออ เออ เออ
หลังจากนั้นก็วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เราก็เลยมีการขนย้ายพญาแร้งทั้งสองตัวค่ะ
อืม
จากจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งอะค่ะขึ้นย้ายไปยังกรงใหญ่ที่ซัฟฟ้าผ่ากรงที่มีขนาด
อืม อืม
อ่ายี่สิบคูณสี่สิบสูงยี่สิบเมตรค่ะ
อืม
เป็นกรงขนาดใหญ่ที่เราคิดว่าเขาสามารถที่จะบินร่อนได้เกาะคอนได้บิน บิน เขาเรียกอะไรบินวนในพื้นที่ได้ค่ะกรงขนาดใหญ่มากพอสมควรค่ะ
มีเรามีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าดูไหมครับว่าเขาจะผสมพันธุ์กันยังไงเมื่อไหร่
อ่าเรา คือเรามีทางทีมทีมโครงการพญาแร้งคืนถิ่นมีเจ้าหน้าที่ประจำโครงการหนึ่งคนแน่ๆค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่จะแวะเวียนมาดูในเรื่องของอาหารแล้วก็จะมีทางสัตวแพทย์ของสวนสัตว์อะค่ะที่จะคอยมาแวะเวียนตรวจสุขภาพของพญาแร้งอย่างต่อเนื่องค่ะมีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ก็ต้องลุ้นว่าเขาจะวางไข่เช่นเหมือนไก่นะไข่ลมโดยไม่ได้ผสมก็มีโอกาส
ค่ะ ก็มีโอกาสค่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาที่เห็นข่าวว่ามี
อืม
พญาแร้งวางไข่เป็นอีกคู่หนึ่งอยู่ที่สวนสัตว์โคราชค่ะเป็นเป็นคู่ตาลกับนุ้ย
อืม อืม
อ่า ใบใบแรกที่วางผลออกมาแล้วก็คือไม่พบเชื้อ
อืม
เนื่องจากพอดูจากกล้องวงจรปิดอะค่ะเราก็พบว่า ไม่มีการขึ้นคู่ผสมพันธุ์
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามิ่งกับป๊อกหรือตาลกับนุ้ยที่โคราชถ้าเกิดไม่ผสมพันธุ์อีกสักสองสามปีแล้วสมมติพ่อแม่พันธุ์ตายนี่ก็แทบจะ ก็เรียกว่าแร้งคงจะสูญพันธุ์จากประเทศไทยอย่างแน่นอนถาวร
แต่เรายังมีความหวังค่ะตอนนี้เรายังมี
อืม
หลายๆภาคส่วนเข้ามาช่วยอย่างตอนนี้ทางองค์การสวนสัตว์เองก็พยายามติดต่อทางสวนสัตว์อิตาลีซึ่งเขามีพญาแร้ง
อือฮึอือฮึ มันเป็นพันธุ์เดียวกันเหรอฮะ
อยู่ เป็นพญาแร้งพันธุ์เดียวกันใช่ค่ะ
พันธุ์เอเชียพญาแร้งเนี้ยอ๋อสปีชีส์เดียวกันโอเค
ใช่ค่ะก็แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นติดต่อในเรื่องขององค์ความรู้ตามหลักวิชาการก่อนว่าเออจะต้องจะต้องดูแลเขายังไงจะต้องให้อาหารยังไงหรือว่าควรจะต้องเสริม เขาเรียกเสริมอ่าอย่างพวกกิ่งไม้หรือว่าเสริมอาหารยังไงให้เขาให้ที่เขาที่จะพร้อมผสมพันธุ์ให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
อืม เท่าที่ไปทำช่วยเขาทำกรงมามีอุปสรรคอะไรน่าสนใจไหมฮะมีเรื่องราวอะไรที่ไปดูมาแล้วอยากเล่าให้ฟัง
อ่าด้วยความที่กรงอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติอะค่ะ
อืม
แน่นอนว่ามีสัตว์ป่าใช้ประโยชน์ในพื้นที่แน่ๆในช่วงแรกที่มีการทำกรงก็อาจจะพบว่า
อืม
มี เขาเรียกว่า มันจะมีรั้วไฟฟ้าที่อยู่รอบๆของกรงอะค่ะ
อืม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 
ก็ไฟอาจจะยังไม่เต็มที่มากนัก
อืม
คือเรายังไม่ได้เปิดไฟหรือให้กำลังไฟเต็มที่ก็จะมีสัตว์ป่า
อืม
สัตว์ป่ามาทำรั้วเราพังบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่านั่นก็เป็นขั้นตอนที่เราแก้ไขต่อไปค่ะก็คือเราจะทำกรงให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะรองรับพ่อแม่พันธุ์ทั้งสองตัวนี้ค่ะ
เอ่อแล้วก็ไอ้ตัวอาหารนี่ต้องยังต้องฟีดให้ตลอด
ใช่ค่ะตอนนี้เรายังให้อาหารเขาอยู่ค่ะจะเป็นแพะค่ะซึ่งมีการ
ฮะ ต้องซื้อนะ
ผ่านการตรวจโรคค่ะมีการผ่านการตรวจโรคเรียบร้อยค่ะ
ถ้าใครถ้าใครจะทำบุญ ทำบุญกับแร้งโอ้โหนี่สัตว์ใหญ่นะเนี่ยสัตว์ใหญ่แล้วมีประโยชน์มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออสัตว์ผู้กำจัด ความเป็นพิษเชื้อโรคโอ้โหนะครับก็
เชิญชวนนะคะ
เชิญชวนตามตัววิ่งเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เออแล้ว อนาคตมันจะเป็นยังไงจากนี้ไปดูคาดคาดหวังว่ายังไง
คือทีมงานโครงการพญาแร้งคืนถิ่นทุกคนมีความหวังค่ะ มีความหวังในการที่
อืม
เราอยากให้เขาผสมพันธุ์วางไข่ตามธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เราพยายามจับหลักวิชาการหลักวิทยาศาสตร์มา
อืม
มาทุกอย่างในการเตรียมความพร้อมเขา แล้วก็มีอย่างที่บอกมีทางสวนสัตว์อิตาลีค่ะ ก็จะให้ข้อมูลตลอดว่า ควรจะต้องดูแลเขายังไง ตรวจสุขภาพยังไง หรือว่าในช่วงที่ฤดูผสมพันธุ์อาจจะต้องให้อาหารเสริมเขายังไงบ้างเพื่อช่วยให้เขามีความพร้อมในการผสมพันธุ์ได้อย่างเต็มที่ทุกทุกทุกคนทีมงานโครงการพญาแร้งคืนถิ่นมีความหวังค่ะ
แล้วต่อจากนี้โครงการนี้จะทำอะไรต่อครับต่อจากปีนี้อ่าจะต้องไปทำอะไรต่ออีกอีกอีกสักนานเท่าไหร่ที่วางกันไว้
แน่นอนว่าเรื่องแรกคือเราเราหวังว่าเขาจะผสมพันธุ์วางไข่ในพื้นที่ธรรมชาติในกรงในกรงนี้ค่ะ
อืม
ถ้าได้ลูก ก็จะมีการฝึกลูกของเขาในระยะต่อไปเพื่อที่จะเตรียมปล่อยคืนสู่ป่าในอนาคตค่ะ
ไม่ยะไม่ง่ายเลยเนี่ยในการที่จะฟื้นฟูสิ่งที่จะสูญพันธุ์สักสปีชีส์หนึ่งให้กลับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
โหยากงานหินเลยเนี่ยใช้เวลาใช้คนใช้ทุนใช้ สารพัด
ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเพราะว่าเราทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติการที่จะทำให้มันกลับมา มันเป็นบทเรียนกับทุกคนนะคะว่าการที่จะทำให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันยากมากหลายร้อยเท่าเลย
อืมอืม
แล้วก็สิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปในระยะยาวค่ะ คือการสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ เพราะอย่าลืมว่า สามสิบ ปีที่แล้วที่เขาสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติก็คือเกิดจากการลักลอบล่าสัตว์ป่า การลักลอบล่าเสือโคร่ง
อืมอืม อืม
คือเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องดำเนินควบคู่ไปกันคือการ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนนะคะ
ล่าโดยวิธีเอายาเบื่อ
เอายาเบื่อไปวางไว้ในซากเก้งค่ะ
มัน แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เจ้ามิ่งกับเจ้าป๊อกอ่าเจมิ่งกับป๊อกเนี่ยถ้าเกิดว่าออกลูกเขาออกเท่าไหร่ฮะ ออกทีละกี่ตัวอะไรอย่างนี้ไหม
ออกทีละเอาจริงๆเขาออกแค่ทีละฟองแค่นั้นแหละ
ฟองเดียว
ใช่ค่ะ
อู้
แต่ปีที่ผ่านมาคือค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทุกคนมากคือนุ้ย
อืม
วางไข่ใบที่สอง
แต่ไข่ลม
อ่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ซึ่งตอนนี้น้ำหนักของไข่ลดลงอย่างต่อเนื่องตามตามตารางที่สวนสัตว์อิตาลีแจ้งมาค่ะค่อนข้างจะมีลุ้นสำหรับไข่ใบที่สอง
อืมอืมอืม เอ๊ะเขาเขาเขาวางในรัง
เขาวางในรังที่อยู่ในกรงเพาะเลี้ยงค่ะ
เขาอยู่อยู่ที่พื้นหรืออยู่บนต้นไม้
อยู่บนด้านบนต้นไม้ค่ะ
อือฮะ รังก็ต้องเบ้อเร่อเลยสิ
ใช่ค่ะรังใหญ่มากค่ะ
เอ้ย นี่ถ้าเกิด ทีละฟอง ก็ต้องงี้ทีมงานเขาคงไม่ผสมเองต่อไม่ได้เนาะเพราะว่ามีเท่านี้เองถ้าเกิดได้จากตาลกับนุ้ยมาด้วยเพื่อให้พันธุ์มัน ต่อเนื่องเราก็ต้องทำงานผสมประคับประคบประหงมเขาอีกพอสมควรกว่าจะได้คืนสู่ให้ทำหน้าที่ตามระบบนิเวศ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ใช่
อีกเป็นปี
ใช่ค่ะ
โหต้องทำงานกันอีกยาวเลย
อีกยาวอีกยาวไกลเลยค่ะ
กว่าจะฟื้นฟูสปีชีส์หนึ่งที่หายไปมาได้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ความหวัง ความหวังคือสิบสี่กุมภาด้วยเนาะวันแห่งความรักเป็นเป็น
ค่ะ ใช่
เป็นเรื่องของมนุษย์ที่รักโลกรักสัตว์ป่ารักธรรมชาติวันที่สิบสามกุมภาวันนกเงือก
ค่ะ
มีมีความหวังไหมว่าสิบสี่กุมภาวาเลนไทน์จะเป็นวันรักแร้งด้วย รักกันด้วยแล้วรักแร้ง
ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติได้คือทุกคนก่อนหน้านี้จะมองว่าแร้งเป็นเขาเรียกอะไรเจอแร้งกับศพกับซากศพตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทัศนคติที่ไม่ดีกับแร้งค่ะมันมันถูกถ่ายทอด
อืม มันเป็นสัตว์น่าเกลียดนะหน้าตาก็น่าเกลียดหัวล้านหัวแดง
ใช่มันถูกถ่ายทอดมาตลอด ใช่ใช่ ตอนนี้ก็พยายามเขาเรียกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลความความเจ๋งของพญาแร้งในระบบนิเวศนะคะเราคิดว่าวันหนึ่งคนจะปรับเปลี่ยนทัศนคติมองแร้งในแง่มุมที่ เป็นตัวที่ดีต่อระบบนิเวศนะคะก็หวังหวังว่าสักวันหนึ่งก็จะมีวันที่รักพญาแร้งค่ะ
วันที่รักพญาแร้งแล้วหวังว่าเป็นสิบสี่กุมภาด้วยเนาะ แต่อาจจะเป็นอีกสิบปีข้างหน้าก็ได้นะเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่มนุษย์จะช่วยทำอะไรแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณอ่อนยุพาแล้วให้กำลังใจฝากให้กำลังใจทีมงานทุกคนด้วยนะครับนะครับที่กำลังพยายามฟื้นฟูอยู่ขอบคุณมากครับครับ
ได้ค่ะ